สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Roblens Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องและแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องกล้อง การถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของข้อดีของกล้อง Action Camera สำหรับครีเอเตอร์สายท่องเที่ยวครับ ใน Podcast ตอนนี้เราจะเจาะกลุ่มครีเอเตอร์ที่เน้นการท่องเที่ยวเป็นหลักครับ เนื่องจากสายท่องเที่ยวมีคนอยากทำคอนเทนต์แบบนี้เยอะเหมือนกัน และหลายคนก็มองหากล้องที่จะถ่ายได้สะดวก ง่ายต่อการเดินทางด้วย กล้อง Action Camera ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากล้องตัวนี้เด่นกับสายท่องเที่ยวในเรื่องอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือมั่นใจในการทำงานได้เยอะมาก เพราะว่ากล้องลุยได้ทุกที่ครับ สิ่งแรกที่กล้อง Action Camera ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับครีเอเตอร์ที่เจาะจงสำหรับการท่องเที่ยวเลยก็คือมั่นใจในการทำงานได้เยอะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยสามารถที่จะลุยได้ทุกที่เลย กล้อง Action Camera ถูกออกแบบมาให้ทนต่อสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเจอช่วงที่ฝนตก หรือว่าบางคนอยากจะถ่ายวิดีโอที่ต้องลุยน้ำดำน้ำ กล้องตัวนี้สามารถพาเราไปได้ทั้งหมดครับ ทำให้การถ่ายคอนเทนต์ประเภทท่องเที่ยว ไม่ต้องมากังวลครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเอาไปแล้วจะถ่ายได้หรือเปล่า จะได้งานไหม หรือว่ากล้องจะพังหรือเปล่า กล้องตัวนี้สามารถที่จะพาไปได้ทั้งหมดเลยครับ ข้อที่สองคือการลงทุนสำหรับกล้องแยกเนี่ยไม่สูงและต่ออุปกรณ์อื่นๆได้ทั้งหมดครับ ประเด็นต่อมาจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับที่เป็นกล้องแยก ถ้านับว่าเป็นในด้านของการลงทุนนะครับ กล้อง Action Camera เนี่ยกล้องระดับนี้ลงทุนไม่ได้สูงมาก เพราะสามารถที่จะเริ่มต้นกับงบประมาณราคาหมื่นต้นๆได้เลย เราสามารถที่จะได้กล้องเซตเต็มสำหรับการทำงานได้เลยครับ หรือว่าในบางรุ่นนะครับ ถ้าเราลงทุนเป็นเซต combo ยังอยู่ในราคาหลักหมื่นนะครับ แต่อาจจะหมื่นปลายๆ สามารถที่จะได้เป็นเซตที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม แบตเตอรี่เพิ่ม หรืออาจจะมีพวกที่ชาร์จที่เน้นในการทำงานให้สะดวกมากขึ้นได้ครับ ในราคานี้กับการทำงานที่พร้อมเลยเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากครับ ข้อที่สามคือระบบกันสั่นดีให้ภาพที่นิ่ง คนดูไม่เวียนหัวครับ ในการทำงานคอนเทนต์เนี่ยที่จะต้องมีการท่องเที่ยวและเดินไปมาอยู่ตลอดเวลา ระบบกันสั่นที่ดีต้องให้ภาพที่นิ่งพอสมควร คนดูไม่รู้สึกเวียนหัวและภาพไม่ควรจะสั่นไหวครับ ดังนั้นการที่กล้อง Action Camera สามารถทำได้ทั้งหมดที่ว่ามานี้ โดยที่ผู้ใช้ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเพิ่มเลย เป็นสิ่งที่ดีมากครับ สำหรับสายคอนเทนต์ท่องเที่ยวทำให้การทำงานนั้นเรียบง่ายมากขึ้น เหมาะกับทุกคนที่อยากจะลองทำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวครับ ข้อที่สี่คือไฟล์สวยสามารถนำไปเกรดสีตกแต่งในขั้นตอนตัดต่อได้ดีครับ เรื่องของการทำสีและเรื่องของคุณภาพไฟล์ในกล้อง Action Camera นั้นได้ถูกพัฒนามาไกลมากครับ เรื่องความละเอียดไม่ต้องพูดถึงเลย บางกล้องเนี่ยมาไกลได้เกินขนาดว่ามากกว่าความละเอียดระดับ โฟร์ เค ไปแล้วก็มีครับ รวมถึงโปรไฟล์สำหรับการถ่ายวิดีโอนั้นก็สามารถที่จะถ่ายเป็นสีแบบ สิบ บิตได้ ซึ่งจะมีสีมากถึง หนึ่งพัน ล้านสีเลย ดังนั้นเรื่องของความมั่นใจในสีสันและคุณภาพในตัวกล้อง Action Camera เนี่ยมาไกลถึงระดับที่เอาไปใช้งานจริงจังได้ครับ หรือบางงานสำหรับสายภาพยนตร์ก็มีการใช้กล้องนี้เหมือนกันครับ ข้อที่ห้าจะเป็นการใช้งานที่เรียบง่ายและ setup ไม่ใหญ่เกินไป เหมาะกับการเดินทางครับ สิ่งสุดท้ายคือการใช้งานที่เรียบง่ายและ setup ไม่ได้ใหญ่เกินไป นี่คือสิ่งที่กล้อง Action Camera ทำได้ดีมากๆเหมือนกันครับ เพราะเป็นกล้องที่พร้อมถ่ายในขนาดที่เล็ก เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดก็แค่ต่อไมโครโฟนไร้สายเล็กๆเพิ่มเท่านั้นครับ ทำให้การถ่ายวิดีโอในหลายสถานที่ไม่เป็นที่สะดุดตามากนักนะครับ และการทำงานหลายครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตอะไรมาก เพราะว่ากล้องมีขนาดที่เล็กเหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ใช้งานเท่านั้นเองครับ หวังว่า ห้า ปัจจัยนี้จะทำให้เราสามารถได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นสำหรับกล้อง Action Camera นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Roblens Podcast แล้วเจอกันใหม่กับตอนหน้า สวัสดีครับ